และแล้วครับ และแล้วในที่สุดสาวไทยก็ทำได้ โอ้โห สุดยอด ไม่อยากจะเชื่อครับ แต่ต้องเชื่อ บ้าไปแล้ว โอ้โหยไทยทำได้ครับ เราได้ครับ พลิกนรกฟื้นจากความตาย นี่คือความพยายามครับ สิบสอง เกมมาเกิดขึ้นเกมสุดท้ายแล้วครับ สาวไทยทำได้ สู้โว้ย สุดๆ ไปเลยครับ ไทยรอดอยู่ต่อ VNL ปีหน้าชัวร์ๆล่ะครับ สาวไทยทำได้ ต้องบอกว่าเฮกันลั่นๆ ตอนนี้เราอยู่รอดนะครับ บอกแล้วเราทำได้ ถ้าหากว่าคุณเชื่อเราทำได้นี่คือน้ำตาแห่งชัยชนะแล้วครับ
ศาลฎีกาของปฏิปพรแก้ไขอะ ถือว่าแก้ไขดี
สอง ต่อ สอง เซตแล้ว สวัสดีครับ พบกับมุม Sport ครับ วันนี้เรามารวมพลังกัน มาเฮกันลั่นๆครับ ปาฏิหาริย์มีจริงครับ โอ้โห สุดยอด เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเลย ว่าแมตช์หยุดโลกนัดนี้เกิดอะไรขึ้น แต่นี่คือแมตช์ที่ต้องบอกว่าหัวใจจะวาย สนุก ตื่นเต้น และดีใจที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยสำหรับ line-up ผู้เล่นตัวจริงของเราในนัดชี้ชะตา ต้องบอกว่าโค้ชออสจัดชุดที่ดีที่สุดเท่าที่มีลงสู้ศึกครับนำมาโดย เพียว อัจฉราพรคงยศ บีม พิมพิชยากอกรัม แนน ทัดดาว ไก่วิมลรัตน์ ทะนะพันธุ์ วริศรา สีทาเลิศ และมีชมพู่ พรพรรณเกิดปราดเป็นตัวเซต พร้อมด้วยแป้นปิยะนุช แป้นน้อยเป็นลิเบโร ส่วนทางแคนาดา ภายใต้การคุมทีมของโค้ชกุยเด็ตตี้ ก็ส่งชุดใหญ่เต็มสูบเช่นกันครับ ตัวเก่งอย่างมิตโรวิช เรียกได้ว่ากะจะมาปิดจ็อบเราให้ได้ แต่หารู้ไม่ว่านี่คือเกมที่เดิมพันด้วยการอยู่รอดของทีมชาติไทย เปิดฉากเซตแรกมา สาวไทยโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดครับ เกมรุกของเราเฉียบขาด โดยเฉพาะเพียว อัจฉราพรที่องค์ลงสุดๆ ตบเป็นลงลง เกมรับก็เหนียวแน่น เราเล่นกันอย่างมั่นใจ ทิ้งห่างแคนาดาไปเรื่อยๆ จนปิดเซตแรกไปได้แบบไม่ยากเย็น ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด คะแนนครับ ขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์เซต ความหวังของเราสดใสมาก แต่พอเข้าสู่เซตที่ สอง สถานการณ์กลับตาลปัตรครับ แคนาดาแก้เกมมาดีมาก พวกเขาเริ่มจับบล็อกเราได้ เกมรับเหนียวขึ้น และอาศัยการตบที่หนักหน่วงมิตโรวิชทำคะแนนไล่บี้เรามาอย่างสูสี ในขณะที่ฝั่งเราเองเริ่มมีข้อผิดพลาดให้เห็น บอลแรกไม่เข้าทำให้ชมพู่เล่นยากไปด้วย สุดท้ายเราต้านไม่ไหว แพ้ไปในเซตนี้ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า คะแนนทำให้เสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เซต เซตที่ สาม คือเซตแห่งดราม่าของจริงครับ เกมเบียดกันแต้มต่อแต้มชนิดที่ว่าใครพลาดก่อนมีสิทธิ์แพ้ทันที ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสุดมัน ผลัดกันนำผลัดกันตาม จนต้องไป deuce กันในช่วงท้ายเซต และเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจแฟน ๆ ทั้งประเทศครับ เรามีโอกาสปิดเซตหลายครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้เอง จนสุดท้ายเป็นแคนาดาที่นิ่งกว่า เอาชนะไปได้ สามสิบ ต่อ ยี่สิบแปด คะแนน แคนาดาแซงนำเราเป็น สอง ต่อ หนึ่ง เซต สถานการณ์ของไทยเราต้องบอกว่าหลังพิงฝาแบบสุดๆ แล้วครับ เข้าสู่เซตที่ สี่ เซตแห่งความหวังสุดท้ายของเรา ถ้าแพ้เซตนี้คือจบเห่ตกชั้นทันทีครับ ความกดดันมหาศาลถาโถมเข้าใส่สาวไทยทุกคน และช่วงต้นเซตเราก็โดนนำไปก่อนถึง สี่ ต่อ แปด คะแนน โค้ชออสต้องขอเวลานอกเพื่อปลุกใจลูกทีม แต่ใครจะไปเชื่อครับว่า จากจุดนั้นสาวไทยของเราจะรวมใจกันสู้เหมือนเป็นนักรบคนสุดท้าย พวกเธอค่อยๆ ไล่เก็บทีละแต้มแต้มด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เพียว อัจฉราพรยังคงเป็นหัวใจในเกมรุก บีม พิมพิชยาก็กลับมา top form บอลเร็วของแนนก็เริ่มทำงาน จนเราไล่มาทันและแซงได้ในช่วงท้ายเซต และแล้ววินาทีประวัติศาสตร์ก็มาถึงครับ เราปิดเซตที่ สี่ ไปได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ต้องชมโบเลยที่ลงมาแทนไก่วิมลรัตน์ที่บาดเจ็บที่นิ้ว ปิดเซตไปได้ ทันทีที่ลูกสุดท้ายลงพื้น นักกีฬาทุกคนในสนามและข้างสนาม ต่างโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจสุดขีด น้ำตาแห่งความโล่งใจและความสุขไหลออกมา มันคือภาพที่ประทับใจแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยทั้งประเทศ เราทำได้แล้วครับ เราได้ สอง เซตตามเป้าหมาย และนั่นเพียงพอที่จะทำให้เราได้อยู่รอดใน VNL ต่อไปในฤดูกาลหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนในเซตที่ ห้า ซึ่งเป็นเซตตัดสินผลแพ้ชนะของแมตช์นี้ ต้องบอกว่าทั้งสองทีมเล่นกันแบบผ่อนคลายครับ เพราะเป้าหมายหลักของเราสำเร็จไปแล้ว แม้เราจะสู้ได้อย่างสนุก แต่สุดท้ายก็เป็นแคนาดาที่เฉียบคมกว่า เอาชนะไปได้ สิบห้า ต่อ สิบสาม ทำให้แคนาดาชนะไป สาม ต่อ สอง เซต แต่ชัยชนะนัดนี้ของแคนาดาก็ไม่สำคัญเท่าการอยู่รอดของทีมชาติไทยเราครับ ตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ ทีมชาติไทยเราเจอปัญหามากมายครับ โดยเฉพาะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลัก ทั้งบิ๋มชัชชุอรที่เจ็บไปตั้งแต่สนามแรก พี่เตยหัตถยาที่ไม่สมบูรณ์ และเพียวเองก็ต้องแบกทีมอย่างหนัก แต่ด้วยหัวใจนักสู้ของพวกเธอทุกคนทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ และจะยังคงได้โลดแล่นอยู่บนเวทีระดับโลกต่อไป ขอบคุณนักกีฬาทุกคน ขอบคุณทีมงานสตาฟโค้ชและที่สำคัญ ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดครับ เราจะสู้ไปด้วยกันต่อไป สวัสดีครับ